สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีตุลประจำวันที่ 6-12 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ ภาพรวมนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์นะคะที่ตัดสินใจยากหรือยังมีข้อมูลไม่เพียงพอนะคะทำให้ลังเลหรือว่าไม่กล้าดำเนินการ การตัดสินใจอาจจะมีเรื่องของสถานการณ์รอบข้างนะคะหรือปัจจัยอื่นๆล้อมอยู่ทำให้คุณยังตัดสินใจได้ไม่เต็มที่ เรื่องของการงานนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคดีความเรื่องของความไม่เข้าใจนะคะความเครียดความกดดันบางอย่างอุปสรรคนะคะที่รุมเร้าทำให้ชาวตุลอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายหรือว่าท้อแท้ได้ง่าย สำหรับท่านที่ทำงานด้านอัยการผู้พิพากษาหรือด้านงานยุติธรรมต่างๆช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่รุ่งหรือว่าเจริญก้าวหน้ามากขึ้น ส่วนใครที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะอยู่กับคนหมู่มากช่วงนี้ก็อาจจะมีตัวแปรนะคะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะทำให้เราต้องอดทนกับสถานการณ์ไปก่อน ด้านการเงินนะคะระวังเสียทรัพย์จากคนรอบข้างรอบตัวไม่เหมาะกับการให้ใครหยิบยืมอาจจะไม่ได้คืนนะคะส่วนเรื่องของสุขภาพก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องใช้จ่ายเรื่องของสายตาการตัดแว่นใหม่ๆนะคะการตรวจเช็คต่างๆ รวมถึงการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะบางรายเกี่ยวกับคนในครอบครัวเจ็บป่วยทำให้เราต้องดูแล ส่วนคนโสดสัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่อุปสรรคนะคะทำให้ความรักยังไม่โดดเด่นส่วนท่านที่มีคู่แล้วเกี่ยวกับการทนอยู่เพราะความจำเป็นนะคะหรือบางคู่อาจจะมีเรื่องแง่งอนน้อยใจทำให้ช่วงนี้ต้องห่างกันก่อนสักระยะ เกี่ยวกับเรื่องของความจืดชืดไปบ้างนะคะอาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับชาวตุลในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะหนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ